เขาไม่ลงโซ่พี่น้องอ้ยเป็นตาสะออนปุ๊แต่ชาว่าสจะได้กินเขารออเพลน,พนแต่ว่ากิน,อนรออแรงสั่นสนกลงมือรออพัก ม,ามนาเมิกาการทักทายสบ,บายดีพี่น้องเวิร์ดสกูสคนใดเด้อบอกว่าสิเป็นพี่น้องฝังไทยหรือพี่น้องฝังลาวว่าสิอยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะเมนตองโซกาขอกับทักทายสบายดีมนิกาสบ,บายดีตอนจะเศร้บบาพี่น้องเอ้ยมนิกาเมนตองโซก็กกจะไ่ได้ออกให้หรือว,ว่าออกสวนได้แต่ว่าเมนตองโซกจะเตรียมการเดินทางพี่นออ้องเอ้ยจะลงเมื่อวานแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งงานทั้ง่าเยื่นโทมาสันดอกตายง่ายโทมาว่าไม่เบียกลนสันดอกจะอะไรกลับบ้านอีกแล้วพี่นออ้องเอ้ยแต่ว่าเมื่อกะสอนค้นพอรูเมรูคือเก่าพี่น้นองเอ้ยแต่ากกนไปมโ กราบขอขอบคุณเนาะเอฟซี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม,มชมสองของแม่น้องโศกเนาะมากก็ได้ก็แท่แตลอดมาก,กะขอะกราบขอขอบคุณในรายเด้อพี่น้องดเด้อเดี๋ยวกะเตรียมการเดินทางไปกับแม่น้องโศกพี่น้องเอ๋ยบาทนี้ส่วนแมองโศกกะเตรียมเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ,เอ๋ยสบายดีปาลุงเด้อบ่ล่ะ,ละสบายดีโอ้ยเขินยิ้มในจักน้อยดุ <c oughs> เอาสบายดีไหมหนึ่งสองสามสมบายดีสบายดีดีดไว ตอนนี้กะเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้สบายดีไีมเนาะเต็มลูกเดินทางอีกแล้วสนองจนโมีิมองไซสนองป้าตุ๊กเต็มกระสอบพี่น้องไอตว่าส่วนใดยังแน่กะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันกะมีของไปฝากทั้งตากับยายเพื่อนอยู่เดี๋ยวเดินทางก่อนเตรียมตัวเดินทางนะพี่น้องเอ้ยน้องโซกสบายดีเท่านึงลูกเดี๋ยวเดียวสบายดีประดุงก่อนสบายดี สบายดีสบายดีไว้ดูไว้เอาสบายดีงามๆเร็วๆดีปารุงใส่กินขนมนะมักลามากินขนมแล้วดูเนาะโอเคเอาสบายดีไว้สบายดีสบายดีเร็วสบายดี ลงคอยเด้เป็น้อกกุยตอนนี้ค่ะขอท่านเะาสอดทางไงซำ เนีก่กะหอดอันเม,นออมืองลองแอมพี่น้องเอ้ยสดลองแอมมาสันา่นซะ ไงเรางามมาพี่กะเขามาเินทางพี่กะพอตรงหน้าพี่เขาก็จะซุกไปเลย ไม่ต้องโซ่จักอันถอกเบิดแลวบ่จกักหนึเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิถอกเบิดหรือยังแต่ว่าอันโทษถามอีมイベม์ว่าเริ่มถอกน้ำบิดอะไรลงไปเที่ยวนีกาเมื่อบุญออกพรนษาแลละกะเกี่ยวเขาเลยไ ทงตัวนี้กะกำลังโอกพี่น้องเอ้ยนี่ปลรุปุบุวะเลยนะกาไม่ต้องโซก้าได้มาโหดเฮือนได้พี่น <con S 1> <Leonardo> <weird emails. S 2> ้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนกันอยู่ไหนพูดเลยต้องย่างเข้าไปผู้เฮือนอยู่ไหนผู้ผู้ใดต้องโซกันย่างก่อนผู้น้องโซกโซกขาแม่ได้ลูกนี่ทางเขาเขากระเรืองได้พี่น้องเอ้ยลงมาเทียนนี้เขาเรืองเลยป้าตุ้งเขาละสาวเพื่อนเลยนี่เขาละสาวผู้น้องโซกเพื่อน เรืองเบิดภูน้องโศกกันยางก่อนยางไม่ดุกยางไม่แม่เหลดไวอู้ยตาสะออนว่องเข่าพี่น้องเอ้ยภูว่วงเข่าจนห้วนอยู่แต่ว่าเขาไม่้องโศกักจักถอกเบิดเลยนึอย่างเดี๋ยวเขายางเขาไปเดี๋ยวจังเบิองแต่ว่าอีเมยลว่าถอกน้ำได้ไรอู้ยตัวนี้ก็เรืองคากนะห้มสิได้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยล่าสุดพี่น้องเอ้ยน้องโศกแรนกายคณะโต๊ะคณะบางอย่างนี่ไปยางหนุกยางโต๊ะคณะแล้วพี่น้องโศกคุณว่าพู้พี่น้องโศกกระเบื่อง ปาดเขาเหลืองหุงอยู่พี่น้องเอ้ยกับผู้ดีกับออกขั้นสาสนอกออกขั้นสาอลไรก็เกี่ยวเขาต่อพี่น้องเอ้ยอุย้ยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเขาล็อกคำพี่น้องเอ้ยแนวเขาล็อกคำมีนบ่กมากจนหวนอยู่ผู้หน้ามีนลงโซกี้พูดบอลเขีขยวๆคุณเพราะว่าอันมีนลงโซกลำแล้วอันน้ำหลังโม,ม,ม,มสนอกแต่ว่าข้าเจ้านี่เดียวก้นแลยกระเดืองเลยดิอุย้ยน้องโซกบูปลาเขาหน้องโซกบูปลาเขาพี่น้องเอ้ยคุณอุ้ยเลืองเบิดคักเลยหฮมสเตดเกี่ยวนะ เบอเดี่ยวกระซอนห่วงเข่าพี่หนุ่ยนี่ดิหอดน้าเป็นองโซ่เลยพี่น้องเอ้ยป๊าดเข่าเป็นองโซ่กับรังถอกสนุกเออต่วันเป็นองโซ่แก่บริไซเข่าเราข้าเด็กเข่าขาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเข่าขาวนี่สนิทเข่าขาวนี่เวลาถอกมันจะถอกพร้อมกันเบิร์เห็นบ่เห็ดอุยสวยอยู่แต่ว่าบ่ทันละกุมพี่น้องเอ้ยเกสรมันก็ยังอยู่เห็นบอเข่าขาวเขาขาวผู้หอดพูด่น้าเป็นองโซ่พี่น้องเอ้ยหอดเฮือนกึบผู้เฮือนก็อยู่ผู้ป๊าดตุกกาลังถอกพี่น้องเอ้ยูแต่ว่าบ่ทันละกุมเด้นี่ ม, rua, มังสุกย่างบูปลาเขาแต่ว่าเบื้องเดืองๆนี e? ่จะเป็นเขาหน้าละสาวเพื้นเขาจรลำกลนเขาจรก็เดี่ยวเก่อกกลนนะไปย่างลูกย่างมังสุกย่างเองพี่หเอ้ยดีใจดีใจเสียด้วยมหาภูเขาก็ไม่อู้สักกาตื่นตั้งแต่อันอันซีมุกเส่าพี่น้องเอ้ยมังโซก็เลยนี่เขาเป็นมังโซกพี่หนุ่ยเป็นตาสะอ่อนปุ๊แต่ว่าจะเป็นพันเขาขาวเราเห็นเบาฮวงมันนี่แต่ว่ากำลังกลมตัวกลมน้ำกับมีแต่ว่าโถคิดสุลบสุลบเลย แต่ว่าบระธันละกุมส่วนหลายเห็นบัคขั้นเขาวขาวนี่จะโถกโถภาพกันพี่น้องเอ้ยภาพกันแล้วก็่มก้มภาพกันเลยแต่ว่าแตกต่างจากเขาเราคำยังลูกน้องโซ่เห็นยังลูกโอ้เห็นแมงมุมพี่น้องเอ้ยไปย่างลูกย่างมันแห้งแดดดุกไว้โอ้ยแน่นห่อนแดดดุกย่างไว้ไว้ห่อนแดดไปย่างไม่เบาย่างผู้น้องโซ่ย่างก่อนเดี๋ยวไปโบเห็นว่าน้องโซ่ก็เขาวังสนอกผู้ ขาก็กําลังกมกําลังถอกปานเนี่ยเบิ่งสบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดบ้านได้ดีไม่ต้องโซกันเลยไปนี่ย่างกะไก่เเพือนน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตากับยายจักไปสซั่นสงสัยบ่อยู่ซั่นบ่สงสัยลงสวนพี่น้องเอ้ยสงสัยลงสวนบ่เห็นยินแต่เสียงเป็ดน้อยเกบๆๆๆอยู่ตอนนี้กโซกได้ยางมาฮอดเือได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮือแตกเฮือแตนซะอ ลงมาทั้งพี่สะห้อนสะนอกเพราะว่าฝนบ่ต๊ะกลุ่นเนี่ยเพราะว่าอันไก่หม้ออันย่ำตะรูเกี่ยวเข่าเลยพี่น้องเอ้ยออกพอนษาสะนอกเนาะฝนกะเดิมไก่จะมืดไปมืดไปเพิง่งโุกยางเข้ามาเข้าเดียวไงคือเอยยับยางแต่ว่าตอนนี้กะคือสิ่กายเที่ยงลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากเขากะเดี๋ยวกะสิออกไปหาหเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่พี่น้องสรุปบักของที่ว่าเป็นสุกไรมาตะบ,บานมันกะอะไรแบกพริก,พ,กพี่น้องเอ้ยบาดมาไปกิน ใส่ตู้เย็นไว้กินพี่้องไปพานยามนี่ไม่รู้นี่กะมันจะบ่คอยมีนะบาดแมงโซบพแล้วครห้อยเรือพี่ของปทั้งตาเพื่นเขามากินกัห้อยเรือปาตุ๊มีตงเยเหบางสงางเลยตงตุกงเลยนี่มงโซกับสตุมหอยกับตําแจวกอนแต่ กินกะพ่อน้องโชคกเลยเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยครับทั้งง่ายเพิ่นทั้งอีโฟแล้วก็บริขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอยู่สวนเพื่อแหละเพิ่นว่าเพิ่มโนอนสวนเพราะว่าเราใส่เวทกบสะดอกเดี๋ยวน้องโชคหาตุ่มหอยก่อนหอยกะเดี๋ยวเอาตุ่มเอาสมบัติพี่น้องเดี๋ยวด่ากันตว่าสิได้กินเข่าเราเพลิน้องแต่ว่ากินรอบแรงสั่นสิดอกบอกกินรอบแรงจะได้พี่น้องเอ้ยมากอะคือร้านสาว่าสบายค่าร้านสาวไปหุ่ม้พี่น้องเอ้ยมากอะเพิ่มอันก็ได้กินรอบแรงด้วยซักเข่ากัน หอยตรงนี้ดี๋ยวตัวมันจะแซีบครับขั้งใบหึงเลยไรเห็นบนหวยมันจะใสเด่นส่วนหอยกระด่างเรียบร้อยเด็ก้อูเดี๋ยวใส่หนามก่อนโอเคเดี๋ยวใส่เกลือไปน็นนัวก่อนโอเคเดี๋ยวไปขังไฟอากาศเสียเอาใบสมมาใส่ สวนใบส้มก็ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม็นโซบะอันจะไปเก็บเอาพักในสวนได้มาทอดแน่นะเพราะว่าอันแม่น้องโซกา่าบ่ได้กินหอยเดือยคือว่าเดี๋ยพี่น้องเอ้ยแม่ลงโซกพิษกรรมเนาะถ้ากินลงไปก็คือว่าเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเอาพักก่อนเดี๋ยวเก็บเอาพักก่อนนพักกันตุกงงานหญ่อ กาเก็บมาเรียบร้อยเอ้ยมันองโซกีมาป้าทุนง่ายเลยขึ้นอยากโทษเดียวตัดนี่เอา ตีีิบร้อดเลยเดีย๋ยวหลางก่อนเดี๋ยวตักมริกเสียทอดผักก่อน thêm dây yeah. Ok, đây phải bông mò tôm hói con bà xúc rồi nhăng Xuân tôm hói cả, cứ xì xúc lại phải đâu bông mò con Đeo xay, làm ăn con เดี๋ยวถ่านมันห่อนกาจัเอาใส่ลงมือหลอกพักทอดฟักเกลือมือเพราะว่าอันนี้น้ำโซ่คนกินอันหอยเดือดจะหกนะปนน้ำโซคนละทั้งตาตายนี่เดี๋ยวเอาพักใส่ก่อนนึง้

ยาตากก่อนถอนเอาบริได้พี่น้องเอุปกรณ์ส่วนท้ายกระจกกินอันหอยเรือแต่ว่าไม่ต้องส่งบริกรหอยเรือเดี๋ยวตักหอยเรือก่อนหอยเรือกระปงมาเรียบร้อย นี่พี่น้องกับเขาไม่ลงโซกมันมนี่กะไล่ตุ่มหอยเดือนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทอดพักนี่อาหารจากบ้านน้องสาวเพื่อนพี่น้องเอ้ยเอามาแต่บ้านไดยหอยเดือนนี่ก็ได้แต่ว่าพักในเก็บในสวนเองมาอนว่พี่น้องเลิกกินเขาไม่ลงโซกมัน,นนี่มะพาร์ตพี่จะเสพดีพี่น้องเอ้ยไม่องโซกเพื่อนคอยก็กินไหนแต่จะทอดพักเลยคอยก็ได้เสพบอก บอกบังเก็นฟอร์ม ในตอนนี้กาเมนโซ,โซก,กันได้กินข,ข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้กับเซเดคอปิดลงไปเพียงสำนีน้องพี่น,อน้องเนาะคลิปหน้าเขาจังพอกันไหมแต่ว่าผู้ใดที่ว่ากลับมาเบิกใหม่ใหมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้แม่น้องโซกนันเด้อพี่น้องเด้อตัวเปกระลังใจในการลิปต่อไปแต่ว่าผู้ริวอยากพลาดคลิปใหม่ใหมของแม่น้องโซก,ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยว่ ก็ติตามไงไม่น้งโซงเนเลิกพี่น้องด